สวัสดีตอนเช้าหน่อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เราก็ฝนตกนะครับ จุ๊บกันลูก ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำงานกันได้หรือเปล่าครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็ฟังเสียงน้ำฝนนะ โอ้ เสียงจุ๊บใครเอ่ย โอ้โห เอารางวัลไป เอาอีกทีลูก อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง จุ๊บอีกทีหนึ่ง จุ๊บไปดิ โอ้ ยังจุ๊บกันยังไม่ชื่นใจเลย เอาชื่นใจหรือยังเนี่ย โอ้ ชื่นใจยังไม่ชื่นใจเลย อีกทีหนึ่งครับผม จุ๊บอีกทีหนึ่งลูก ภูพิงบน บน บนสูง จุ๊บอีกทีหนึ่ง จุ๊บบน นี่ บ๊ายบายแม่แม่ FC หน่อยเร็ว บ๊ายบาย สู้ๆงานหน่อยลูก สู้ๆหน่อย บ๊ายบายพี่มา บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม ภูพิงจะไปทำงานแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สู้ๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม อะไรหน่อยบุญ สูง อ้าปากกว้างๆ อ้าปาก อ้าปากกว้าง อ้าปาก อ้าดิ อ้าปากกว้าง อ้าปาก อ้าปากด้วย อ้าปากดิ กว้าง อ้าปากกว้างลูก เออ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยครับ บ๊ายบายครับ ภูพิงจะไปทำงานแล้วยังครับ พร้อมหรือยังครับผม ไปแล้วยังเอ่ย โอ้โห ไปทำงานแล้ว จุ๊บส่งแม่สิ จุ๊บส่ง จุ๊บส่งอะ จุ๊บ จุ๊บส่ง จุ๊บ จุ๊บส่งก่อน อ้าว ไม่ใช่อย่างนี้ เอา จุ๊บพ่ออีกแล้ว โอ้โห โอ้โห พ่อลูกไปทำงานแล้ว บ๊ายบายครับลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย